คือจริงๆโรคที่เกิดจากการสัมผัสด้วยมือเราเนี่ยมีมากมายเลยค่ะ โรคที่เราเจอบ่อยๆเลย เริม หิด บางคนเป็นงูสวัดเนาะแล้วสัมผัสเชื้อก็เป็นได้ค่ะ จับนู่นจับนี่มาจับที่ไหน จับตา เป็นไง ตาแดงนะ ไปจับอาหาร ล้างมือหรือยัง ยัง ไปหยิบมาจ้ะ เราก็ยังไง ใส่ปากเข้าไป เท่านี้ละค่ะ เชื้อโรคต่างๆก็จะเข้าสู่ร่างกายของเราได้โดยตรง ปัจจุบันเนี่ยการล้างมือเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนไปแล้วค่ะ ถ้าย้อนกลับไปดูเนาะก็จะตั้งแต่ ปี 2019 ที่โควิดเริ่มเข้ามา ทุกคนจะถูกรณรงค์ให้ล้างมือเว้นระยะห่างแล้วก็ใส่หน้ากากเนาะเราก็จะมองไปถึงภาพของว่าการล้างมือจะช่วยเรื่องป้องกันโควิด -19 แต่ความจริงแล้วค่ะการล้างมือเนี่ยมีประโยชน์มากกว่านั้นเยอะ เชื้อโรคทุกชนิดที่ผ่านมาทางมือของเราหรือว่าการสัมผัส ถ้าเกิดว่าเรารับเชื้อสิ่งนั้นเข้ามาแล้วเราได้ล้างมือก่อนเราก็จะสามารถป้องกันมันได้นึกภาพง่ายๆค่ะตื่นเช้าขึ้นมาเราทำอะไรกันบ้าง จับทุกอย่างเลยเนาะตั้งแต่สมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือของเราเนาะธนบัตรที่เราใช้ จนกระทั่งเราออกนอกบ้านเข้าไปสู่ระบบบริการสาธารณะ ขึ้นรถเมล์รถขนส่งต่างๆเข้าไปช้อปปิ้งซื้อของ สิ่งต่างๆที่เป็นผิวสัมผัสที่เราเข้าไปจับสิ่งเหล่านี้ก็มีเชื้อโรคเต็มไปหมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามือเราจับสิ่งเหล่านี้แล้วเราก็จะรับเชื้อสิ่งนี้เข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่จัดการกับสิ่งนี้ก่อนที่จะมาสัมผัสกับตัวเราเชื้อโรคเหล่านี้ก็จะเข้าสู่ตัวเราแน่นอนค่ะ คือจริงๆโรคที่เกิดจากการสัมผัสด้วยมือเราเนี่ยมีมากมายเลยค่ะลองยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆเนาะเอาแบบผิวหนังชนกันเลยสัมผัสมาแล้วโดนโรคที่เราเจอบ่อยๆเลยเริม หิด บางคนเป็นงูสวัดเนาะแล้วสัมผัสเชื้อก็เป็นได้ค่ะหรือพวกเชื้อราต่างๆเนาะ ภาพที่2ที่เราเห็นจับนู่นจับนี่มาจับที่ไหนจับตาเป็นไงตาแดงนะก็เป็นโรคอีกอันหนึ่งที่เกิดจากการสัมผัส ที่เราคิดว่าอาจจะไม่เกี่ยวแต่ความจริงก็เกี่ยวเยอะเช่นโรคทางระบบทางเดินหายใจแบบรุนแรงน้อยๆเนาะเป็นหวัดธรรมดาไข้หวัดใหญ่ หรือลุกลามไปเป็นโรคซาร์ไข้หวัดนกหรือว่าโควิด -19 ที่เราผ่านกันมาแล้วพวกนี้จริงๆเรารู้กันว่าไอจามรดกันถึงจะแพร่เชื้อได้แต่ความจริงแล้วค่ะเวลาที่ผู้ป่วยไอจามแล้วมีสารคัดหลั่งเนี่ยกระเด็นกระดอนเนาะไปอยู่ตามพื้นผิวต่างๆแล้วเราเนี่ยแหละค่ะเข้าไปจับไม่ว่าจะเป็นลูกบิดประตู โต๊ะเก้าอี้ที่ใช้ร่วมๆกัน เชื้อเหล่านั้นอยู่ที่มือเราค่ะถ้าเรานำสิ่งนี้มาเป็นยังไงแตะหน้าแตะจมูกแตะปากมันก็เข้าสู่ตัวเราได้เช่นกัน อีกทางหนึ่งค่ะก็คือทางเดินอาหารเวลาเรามาเนาะท้องเสียอาหารเป็นพิษ ปวดท้องต่างๆมาจากไหนคะก็มือเรานี่แหละจับสิ่งที่มีเชื้อโรค ไปจับอาหาร ล้างมือหรือยัง ยัง ไปหยิบมาจ้ะ เราก็ไง ใส่ปากเข้าไป เท่านี้ละค่ะ เชื้อโรคต่างๆก็จะเข้าสู่ร่างกายของเราได้โดยตรง จริงๆองค์การอนามัยโลกเนี่ยแนะนำเรื่องของการล้างมือเอาไว้ค่ะ เขาแนะนำให้เราล้างมือด้วยน้ำเปล่าบวกเนาะบวกสบู่ ไม่แนะนำให้ล้างมือด้วยน้ำเปล่าเพียงอย่างเดียวเนาะ โดยที่ล้างไปเนี่ยก็ต้องล้างให้ถูกวิธี จริงๆเขาแนะนำให้เราฟอกมือเนาะให้ครบตามขั้นตอนที่เรากล่าวไว้ในวิดีโอข้างต้นเนาะก็คือ 20 วินาทีต่อเนื่องกันนะคะ ซึ่ง 20 วินาทีเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้จับเวลาหรอก เอานึกภาพง่ายๆเนาะ เราร้องเพลง น่าจะร้องเพลงได้ Happy Birthday ร้องไปค่ะ อันนี้น่าจะประมาณ 20 วิ หรือคนรุ่นหลังๆหน่อยเนาะรุ่นหมอเนี่ยยังร้องได้อยู่ ช้างช้างช้างเงี้ย2รอบได้ละ 20 วิ พอเราล้างต่อเนื่องแล้วเนาะ มันก็จะสามารถป้องกันเชื้อโรคได้ แต่ถ้าเราไม่สะดวกค่ะ เราไม่ได้อยู่ในที่ที่มีน้ำกับสบู่เนาะ เราแนะนำให้ใช้แอลกอฮอล์เจลเอามาล้างมือทดแทนได้ แต่ว่าแอลกอฮอล์เจลที่เราจะเอามาใช้ค่ะ ขอดูกันนิดนึงว่าต้องมี แอลกอฮอล์มากกว่า 70% ขึ้นไป จึงจะสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียไวรัส แล้วก็เชื้อราได้ค่ะ จริงๆแล้วเราจะล้างมือกันก็ต่อเมื่อเราเห็นความสกปรกบนมือเราอย่างชัดเจนเนาะส่วนใหญ่แล้ว แต่ที่เราไม่เห็นอย่างชัดเจนบางครั้งเราก็ไม่ได้ล้างค่ะ แต่ให้เราพึงสังเกตไว้ว่าเอ๊ะมันอาจจะมีเชื้อโรคซ่อนอยู่ โดยเฉพาะเวลาที่เราไปในที่สาธารณะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า รถโดยสารสาธารณะ ไปช้อปปิ้งตามที่ต่างๆ แล้วเจอผู้คนมากๆ ห้องน้ำสาธารณะที่เราเข้าไปใช้บริการ สิ่งเหล่านี้จะมีเชื้อโรคปะปนอยู่ทั้งหมดเลยค่ะถ้าเกิดว่าเราไปสัมผัสสิ่งเหล่านี้เมื่อไหร่ก็ตาม ให้พึงระลึกว่าเชื้ออาจจะอยู่ที่มือเราแล้วนะ ล้างมือกันเถอะค่ะ ก่อนที่จะกลับมาสัมผัสตัวเราเอง หลังจากที่พวกเราตื่นตัวกันมากๆค่ะในเรื่องของการล้างมือ เราจะเริ่มมีเคสที่เป็นเรื่องของปัญหาของการล้างมือกลับเข้ามาเจอกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมือแห้ง เป็นขุย เป็นผื่นอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยเนาะ ทำไมมันถึงเกิดขึ้น การใช้สบู่กับน้ำเรานึกภาพง่ายๆเนาะเวลาที่เราล้างเราไม่ได้ล้างเฉพาะเชื้อโรคออกไปด้วย แต่เราล้างความน้ำมันบนผิวของเราออกไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นพอน้ำมันมันหายไปเนาะตัวเกราะป้องกันมือมันก็หายไปด้วยทำให้เกิดความแห้งกร้านขึ้นแล้วก็เป็นโรคขึ้นมาได้ กับอันที่2ค่ะตัวแอลกอฮอล์ที่เราใช้กันแอลกอฮอล์เจลเนาะพอล้างเสร็จมันดูดน้ำออกไปด้วยค่ะพอดูดน้ำไปด้วยแล้วมือก็แห้งเหมือนกันเพราะฉะนั้นบุคคลที่ใช้การล้างมือด้วยทั้งน้ำแอลกอฮอล์ทั้งสองอย่างนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องมือ แห้งมากกว่าปกติตามมาได้ แต่ว่าไม่ได้เป็นทุกคนนะคะ แต่สำหรับคนที่เป็นเราก็จะมีคำแนะนำสำหรับการล้างมือมาให้ค่ะ เพราะยังไงก็ตามเราต้องล้างมืออยู่ดี แนะนำให้หลีกเลี่ยงการล้างมือที่บ่อยเกินความจำเป็นเนาะ ถ้าเราล้างมือเราก็ล้างเมื่อจำเป็นเท่านั้นตามที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ ถ้าล้างมากเกินไปมันก็จะทำให้มือเราแห้งมากเกินไปค่ะ อันที่2เราต้องเลือกใช้สบู่หรือแอลกอฮอล์ล้างมือที่มีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์ค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็มีอยู่หลายยี่ห้อด้วยกันเลยเนาะที่สามารถเอามาใช้ได้ เราก็เลือกในส่วนที่เราใช้ได้ไม่แพ้ บางคนแพ้ง่ายก็อาจจะต้องดูว่าเป็นส่วนผสมของออร์แกนิกอะไรเงี้ยเสริมเข้าไปเนาะ ข้อที่3เนี่ยน้ำที่เราเอามาใช้ค่ะ เราควรจะหลีกเลี่ยงน้ำที่อุ่นจัด เพราะจะทำให้ผิวเนี่ยแห้งมากขึ้น บางคนเนี่ยเราเชื่อว่าใช้น้ำร้อนดีนะ จะได้ฆ่าเชื้อโรค ซึ่งจริงๆแล้วบอกได้เลยว่าไม่จำเป็นค่ะ ถ้าเราใช้น้ำร่วมกับสบู่ก็สามารถป้องกันเชื้อโรคได้อยู่แล้วนะคะ หลังล้างมือค่ะ ซับมือให้แห้งทันที คำแนะนำก็คือใช้เป็นกระดาษทิชชู่ที่ใช้แล้วทิ้งทันที โดยซับเบาๆนะคะ อย่าซับแรงมาก ไม่งั้นมันก็จะแห้งเหมือนกันค่ะ หลีกเลี่ยงการใช้เครื่องเป่ามือด้วยลมร้อนแบบอัตโนมัติ เพราะว่าจะทำให้มือแห้งจากการที่ความร้อนมาโดนมือเรา แล้วก็ระเหยเอาความชุ่มชื้นออกไปจากมือนะคะ สุดท้ายค่ะ ล้างมือเช็ดเรียบร้อยแล้ว เราสามารถเลือกใช้ครีมบำรุงผิวทันทีเลยค่ะ หลังจากที่เราล้างมือแล้วซับแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกมีมากมายเลยค่ะ อาจจะดูนิดนึงว่าถ้ามือเราแห้งไม่มากนะ ใช้เป็นเนื้อโลชั่น แต่ถ้ามือแห้งมากๆ แนะนำเป็นตัวที่มันเข้มข้นมากกว่า เช่นพวกเนื้อครีม และอย่าลืมทาให้ทั่วทั้งฝ่ามือ แล้วก็ง่ามนิ้วมือทั้งหมดนะคะ เพราะว่าส่วนที่แห้งที่สุดจริงๆแล้ว อาจจะอยู่บริเวณง่ามนิ้วมือนั่นเอง ค่ะ ปัจจุบันนะโควิด-19 ยังไม่หายไป และหมอเชื่อว่ามันก็คงยังอยู่กับเราไปเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่ากาดไม่ตกเนี่ยยังไม่ต้องหยุดนะคะ ยังทำต่อไปเรื่อยๆ และอย่าลืมการล้างมือก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยเราเพื่อป้องกันโรคต่างๆ ไม่เพียงแต่โควิด-19 ยังสามารถป้องกันโรคอื่นๆ ตามที่เราได้คุยกันไปแล้วด้วย เพราะฉะนั้นฝากทุกคนนะคะ อย่าลืมล้างมือ หลังจากที่เราไปสัมผัสสิ่งต่างๆ ก่อนกลับมาเจอตัวเราเอง รักตัวเราเองมากๆ ก็อย่าเอาเชื้อโรคเข้าตัวเรานะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ฟังหมอจุฬาทุกปัญหามีคำตอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง รายการฟังความข้างหมอกันด้วยนะคะ